อืม มุมบนก็ไม่ได้ มุมล่างก็ ไม่ได้ มุมนี้ก็ไม่ได้โอ้มุมนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่แล้ว
คุณแม่ติดปัญหาอะไรหรือเปล่าคะทำไมยังไม่เริ่มถ่ายสักทีเลยคะ
มันสวยทุกมุมเลยค่ะมันเลยเลือกไม่ถูก
อือหือถ้าสวยทุกมุมแบบนี้ก็ถ่ายทุกมุมไปเลยค่ะคุณแม่
มันไม่ได้สิคะเพราะว่าติดคนอื่น
ติดคนอื่นไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ถ่ายได้นิดๆหน่อยๆ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายใหม่ว่าห้ามถ่ายรูปติดคนอื่น
อืม
เดี๋ยวนี้เขามีกฎหมาย PDPA ถ่ายติดคนอื่นๆที่ใช้เพื่อประโยชน์ส่วนบุคคลไม่ผิดจะผิดก็ต่อเมื่อนำมาหารายได้อย่างตอนนี้เราถ่ายเกษียณสำราญเนี่ยมีผู้ติดตามเท่าไหร่จ๊ะ
ใน YouTube เป็นหลักแสนเลยค่ะคุณแม่แล้วก็ Facebook เป็นหลักล้านเลยค่ะ
นั่นแหละเราถึงต้องระวังตัวถ้าถ่ายติดคนอื่นแบบไม่ตั้งใจและไม่ทำให้เสียหายอะไรก็ถ่ายได้
แปลว่าถ้าถ่ายเพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวไม่ได้นำไปหารายได้ก็ถือว่าถ่ายได้ใช่ไหมคะคุณแม่
ถูกต้องจ้ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะคุณแม่งั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
แล้วไปไหนล่ะ
อย่างนี้ได้ปะคะคุณแม่
ก็ได้ละมั้ง ถ่ายต่อดีกว่า